ทีมซีโม ส่งคุณ
ก็
สมสมพงษ์มะสมพงษ์พริม
อ่าสองท่านนะคะ ชื่อเพลงอะไร อยู่ต่อเลยได้ไหมค่ะ อยู่ต่อเลยได้ไหม
ของสิงโตนำโชคนะครับ คุณสมพงษ์
ทางโน้นค่ะทางโน้นมาแล้ว
ไหนขอยกมือหน่อยครับ
ค่ะทางโน้น
อ่าเชิญเลยครับ
เดี๋ยวขอให้นักร้องขึ้นมาก่อนทางนี้นะคะ ก่อนที่จะเปิด
คนนี้นักร้องเสียงมากเลยครับ
โอ้โหร้องเพลง ร้องเพลงวัยรุ่นด้วยนะเนี่ยพร้อมยังคะ
ขอเสียงตบมือดังๆหน่อยครับ
เอาเสียงคนมือค่ะค่ะอ้าว เอออันนี้แย่งไหมอันนี้แย่งแย่งกันหนีแย่งกันเหรอโอเคค่ะ เชิญเลยค่ะ
ต้องนำพี่โอ้ย
พี่นำหนูอัน
มองไปเป็นแต่ฝนโปรยปลาย
ในหัวใจก็
มีแต่ความเหน็บหนาว ท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวที่ยังมายิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่น
อยู่ดูแลเธอ
ฝันดีแต่ในใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วัน แต่ใจของฉันบอก
อยากอยู่กับเธอ
แต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่กับเธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารัก คำบอกลาเด็กคนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้
ฉันได้
อยู่ใกล้ๆเธอ
ก็เพราะว่าคืนนี้ฉันกลัวฉันจะนอนฝันร้ายถ้าฉันต้องกลับไปไม่มีเธอข้างฉัน นาฬิกาคงไม่บอกคืนแล้ววันโลกของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่า
อยากอยู่ใกล้ๆเธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอนานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วันแต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาไม่เป็นบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ คืนนี้ฉันได้อยู่กับเธอ คืนนี้ฉันได้อยู่
กับเธอ
กับ
ครับผมครับ
ฟังเพลงจนไม่อยากเดินเข้ามาเลยค่ะขออยู่ต่อเลยไหมคะขออยู่ต่อเลยได้ไหมคะ ค่ะก็เป็น ท่านที่สองนะคะแต่ว่าอันนี้บวกหนึ่งเป็นท่านที่สาม ส่วน